ลุงคุณดูสภาพคุณสิ เป็นแม่ค้าขายขนม แต่งตัวก็บ้านๆ หน้าก็โทรมสวยก็ไม่สวย ผมว่าคุณไม่ต้องไปหรอก อ้าวเชิญครับ คุณเลขา มีอะไรครับ
ขออนุญาตค่ะคุณบอมพอดีว่าคุณเอกขอเข้าพบนะคะ
อ้าวไปเชิญเขาเข้ามาได้ครับ
ได้ค่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณเอกเชิญนั่งก่อนครับ ลมอะไรพัดคุณมาถึงนี่เลยเนี่ย
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ พอดีว่า ผมจะมาชวนคุณบอมไปงานเลี้ยงอำลา ท่านประธานคนเก่าครับ
อ๋อคุณแม่ของคุณเอกเหรอครับ
ใช่ครับ
งานสำคัญขนาดนี้ แค่โทรมาหาผม ผมก็ไปแล้วครับไม่จำเป็นต้อง ลำบากมาขนาดนี้นี่
โอ้ยพี่บอม ระดับนักธุรกิจใหญ่แบบพี่อ่ะ ผมก็ต้องมาเรียนเชิญด้วยตัวเองสิครับ จะโทรมาได้ไงล่ะครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับคุณเอก
ยินดีครับ
งั้น เป็นว่าผมตกลงไปงานเลี้ยงครับ
ครับ ไว้เจอกันนะครับคุณบอม งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับ
ได้ครับ ครับคุณเอก เจอกันครับ
ครับผม
นี่ลุง เดี๋ยวคุณช่วยไปเอาชุดให้ผมหน่อยสิ พอดีผมสั่งตัดไว้ คืนนี้ผมจะออกไปงานเลี้ยง
หืมงานเลี้ยงเหรอคะ ลุงต้องไปด้วยไหมอ่ะแล้วเขาแต่งตัวยังไงลุงจะได้เอามาพร้อมกันเลยอ่ะ
คุณจะไปทำไม คุณไม่เคยออกงานสังคม คุณน่ะทำขนมอยู่บ้านน่ะดีแล้ว
ตั้งแต่เราแต่งงานกันมาเนี่ยคุณไม่เคยพาฉันออกงานด้วยเลยอ่ะฉันขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ
นี่ ลุงคุณดูสภาพคุณสิ เป็นแม่ค้าขายขนม แต่งตัวก็บ้านๆ หน้าก็โทรมสวยก็ไม่สวย ผมว่าคุณไม่ต้องไปหรอก
ฉันก็แค่อยากจะออกงานกับคุณบ้างอ่ะ
แม่ค้าขายขนมอย่างคุณเนี่ย ถ้าไปออกงานกับผม แต่งตัวแบบเนี้ย ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เขาถาม แล้วผมจะตอบเขายังไง คุณเนี่ยจะทำให้ผมอายเพื่อนร่วมงานอายลูกน้องของผมเลยนะเนี่ย
แต่ฉัน
ลุงคุณอยู่บ้านอ่ะดีละ ผมไปทำงานละ อย่าลืมไปเอาชุดด้วย เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน ท่านประธานเรียกไอมีอะไรหรือเปล่าคะ
เชิญนั่งก่อนครับคุณไอ คุณไอครับ คือว่าพรุ่งนี้ตอนเย็นน่ะจะมีงานเลี้ยงอำลา
คะ
คุณแม่ของคุณเอกคุณพร้อมไปกับผมไหมครับ
อุ๊ย พร้อมค่ะท่านประธาน รับรองเลยนะคะว่าไอจะไม่ทำให้ท่านประธานเนี่ยต้องขายขี้หน้าคนอื่นเขาค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณไอซ์คุณไอซ์นี่เป็นเลขาที่ทั้งสวยทั้งเก่ง ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริง เนี่ย เวลาเอาคุณไอซ์ไปที่ไหนก็มีแต่คนชมว่า คุณไอซ์ทั้งสวยทั้งเก่ง
อืม เขาไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะท่านประธาน ท่านประธานก็พูดเกินไปอะค่ะ เออ ว่าแต่ เมียของท่านประธานเนี่ยไม่ไปเหรอคะ
เออ คุณก็รู้ว่าคุณลุงอ่ะ วันๆเขาอยู่แต่บ้าน งานสังคมอ่ะเขาไม่เคยออก เนี่ยตอนเนี้ย ทำขนมขาย จนสภาพหน้าดูไม่ได้แล้วคุณ เนี่ยคือผมเอาไปอ่ะรับรองผมต้องอายชาวบ้านหรือว่าแขกในงานแน่ๆเลย
อุ๊ย จริงเหรอคะท่านประธาน ถ้าอย่างนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวไอ้เนี่ยจะไปกับท่านประธาน รับรองเลยนะคะว่าท่านประธานไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะงานเลี้ยงคืนวันพรุ่งนี้อ่ะจะต้องต่อยอดระหว่างธุรกิจของเราแล้วก็คุณเอกแน่นอนค่ะ
อืม ขอบคุณมากนะครับคุณไอซ์ คุณนี่เป็นเลขาที่ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังจริงๆ
ค่ะ งั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะไอ้ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ อย่าลืมนะครับ ต้องสวยที่สุดสำหรับผม
แหมพี่ไอ มีความสุขจังเลยนะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้า ฉันยิ้มมันก็ต้องมีความสุขสิเพราะคุณบอมอ่ะเขาชวนฉันไปงานเลี้ยงคู่ด้วยอ่ะ
เอ้า แล้วภรรยาของคุณบอมเขาไม่ไปด้วยหรอ
นี่ข้าวแกจะมาถามให้ฉันอารมณ์เสียทำไมฮะ เฮ้ยเมียบ้านๆแบบนั้นอะนะคุณบอมเขาไม่กล้าพาออกงานหรอกขืนพาไปออกงานด้วยนะอุ้ยรับรองเลยมีหวังอะเขาคงอับอายขายขี้หน้าคนอื่นเขาแย่เลยนี่ให้นางอะอยู่เป็นแม่บ้านก้นครัวแบบนั้นอะดีละ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยงานนี้เนี่ย ความสวยที่สุดก็ต้องยกให้พี่ไอซ์เลยสิคะ
เฮ้ย มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันก็ต้องแบบนั้นนั่นแหละฉันเนี่ยก็ต้องสวยที่สุดในงานอยู่แล้ว พูดแล้วฉันก็ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่มีอะไรอ่ะฉันอาจจะกลับไวนะเพราะฉันเนี่ยจะต้องรีบไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมแล้วก็ไปหาชุดสวยๆไปใส่ในงานเลี้ยงกับคุณบอมไง ไปดีกว่า ไปก่อนนะข้าว
ค่ะ เอาให้สวยๆเลยนะ
นี่ครับคุณแม่
สวัสดีครับคุณต้องสวัสดีครับคุณเอก
สวัสดีครับคุณบอมแล้วก็คุณเลขาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมยินดีนะครับที่คุณมางานนี้
ครับ
คุณแม่ครับ นี่คุณบอม นักธุรกิจหนุ่มใหม่ไฟแรง ที่ผมจะร่วมทำธุรกิจด้วยกันครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ตามสบายเลยนะคะ คนกันเองเท่านั้นเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มางานในวันนี้ ซึ่งเป็นวันสำคัญของฉัน ที่ฉันน่ะจะมอบตำแหน่งสำคัญให้ลูกชายคนเดียวของฉัน พร้อมกับที่ฉันน่ะจะอำลาตำแหน่งด้วยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอแขกคนสำคัญอีกคนหนึ่งนะคะ ถ้ามาแล้วอ่ะเราก็จะได้ทานอาหารพร้อมกัน
ค่ะ
นี่ค่ะ คนที่แม่จะแนะนำให้รู้จัก หนูลุงเป็นแขกคนสำคัญของแม่ แล้วขนมที่อยู่บนโต๊ะ นี่ก็เป็นฝีมือของคุณลุงทั้งหมดเลยค่ะ
คุณบอมคะ
ครับ
ภรรยาของคุณบอมมาด้วยเหรอคะ
ฮัลโหลค่ะสั่งขนมหรือเปล่าคะ
เอ๊ะ หนูนี่หนูลุงใช่เปล่าจ๊ะ นี่ป้าส้มจิตไงจ๊ะ
อ๋อลุงเองค่ะป้าต้องจิตป้าต้องจิตที่เคยมาหาพ่อบ่อยๆใช่ไหมคะ
จ้าหนูลุง ป้าน่ะจะจัดเลี้ยงอำลาตำแหน่ง ป้าก็เลยอยากจะให้หนูลุงมาด้วย
จริงเหรอคะป้า เออแต่ว่า ลุงไม่มีชุดสวยๆเพื่อจะไปงานใหญ่แบบนี้หรอกนะคะ ลุงกลัวว่า
ไม่มีปัญหาหนูเรื่องชุดน่ะเดี๋ยวป้าจะจัดเตรียมไว้ให้ ป้าน่ะอยากให้หนูมาจริงๆนะ ป้าน่ะไม่เคยลืมบุญคุณคุณพ่อหนูเลย
ได้ค่ะป้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลุงจะทำขนมไปให้ป้าด้วยเลยนะคะรับรองว่าแขกของป้านี่ต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
อืมจ้าขอบใจมากนะหนูไว้เจอกัน
ค่ะป้าสวัสดีค่ะ ได้ไปงานเลี้ยงแล้ว
ผมก็ไม่รู้ครับคุณไอซ์ ว่าเขาจะมาที่นี่
สวัสดีค่ะทุกคน
นี่คุณมาได้ไง นี่คุณรู้จักคุณต้อมกับคุณเอกได้ไงเนี่ย
ก็ตั้งแต่สมัยที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่นะคะ
หนูลุงใช่ไหมจ๊ะ
เอ้า ป้าต้องเหรอคะ มานั่งก่อนค่ะ
หนูลุงคุณพ่อไม่อยู่เหรอคะ
อ๋อพ่อไม่อยู่หรอกค่ะพอดีพ่อไม่สบายก็เลยไปนอนที่โรงพยาบาลเนี่ยป้าต้องจะมาเลขเช็คใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ เนี่ยเวลาป้าเดือดร้อนน่ะ ป้าก็เอาเช็คมาแลกคุณพ่อบ่อยๆเวลาป้าหมุนเงินไม่ทันนะหนู
อ๋อเหรอคะ
นี่จ้ะหนูเช็คป้า
อ๋อจ้ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะ มาแล้วจ้ะ นี่ค่ะป้าเงิน200,000ป้าลองเช็คดูก่อนนะคะ
จ้ะ ขอบใจมากนะหนู
พ่อฝากไว้ให้ป้าก่อนที่พ่อจะไปอยู่โรงพยาบาลนะคะ
บอกคุณพ่อนะป้าขอบคุณมาก
<laughs> ค่ะ
เห็นคุณพ่อหนูบอกว่าหนูอะรับทำขนมขายด้วยเหรอจ๊ะ
อ๋อ ใช่ค่ะป้า แต่ตอนนี้ลุงคงไม่ได้ทำขนมขายแล้วแหละจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวลุงจะแต่งงานแล้วก็ไปอยู่บ้านแฟนนะคะ
อ๋อดีจ้ะ ป้าดีใจด้วยนะที่หนูอะจะเป็นฟังเป็นฝาสักที
ค่ะป้า ขอบคุณมากนะคะป้า
ป้าขอบใจมากนะหนู
จ้า
ป้าไปก่อนนะ
จ้าป้า ฉันไม่คิดว่าฉันจะได้มางานเดียวกับคุณค่ะคุณบอม ฉันขอโทษนะคะที่ไม่ได้บอกคุณนะคะ คือว่าป้าต้องเนี่ยเขาได้เชิญฉันมางานนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่สบายใจหรือว่า คุณกลัวว่าฉันอ่ะจะทำให้คุณอับอายแขกคนอื่นเขาฉันกลับก่อนก็ได้นะคะ
จะกลับไปไหนอะหนู หนูว่าเป็นแขกของป้า ใครไม่เต็มใจหรืออายอะ ก็ให้เขากลับไป
เออเปล่านะครับคุณต้อง ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ คือผมไม่เคยเห็นภรรยาของผมแต่งตัวสวยอย่างนี้มาก่อนวันๆผมเห็นเขาอยู่แต่ในห้องครัวทำขนมไปวันๆปล่อยตัวเองจนดูไม่ได้และผมก็คิดว่ามันไม่เหมาะที่จะเอาเข้ามางานสังคมแบบนี้ครับ
นี่คุณบอม
ครับ
ฉันน่ะขอพูดอะไรหน่อยนะ ถ้าคุณคิดที่จะหาภรรยาที่จะทำงานบ้านอย่างเดียวอ่ะฉันว่าคุณคิดผิดนะคะ
เดี๋ยวนะคะ ภรรยาก็มีหน้าที่ทำงานบ้านก็ถูกแล้วนี่คะ
นี่คุณเลขา ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะคุยธุระสำคัญกับแขกของฉัน เชิญคุณเลขาออกไปรอข้างนอกก่อนได้ไหมคะ
อะไรนะคะ ออกไปก็ได้ค่ะ ก็ไม่ได้อยากอยู่หรอก
ฉันเป็นภรรยาที่ไม่ขาดตกบกพร่องต่อหน้าที่เลยนะคะ ฉันก็ทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุด คุณอาจจะเห็นสภาพตอนที่ฉันไม่สวยตัวเหม็นแล้วก็หัวฟู แต่ว่าตอนนั้นน่ะฉันกำลังทำหน้าที่ของฉันอยู่นะคะ มันอาจจะทำให้คุณน่ะมองไม่เห็นความสวยของฉันเลย แต่บางครั้งอ่ะฉันก็น้อยใจคุณนะคะ คุณน่ะไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวของฉันเลย
คุณลุงครับผมขอโทษครับ คือว่า ผมไม่เคยคิดจะนอกใจคุณลุงเลยนะครับ
เอาล่ะ ในเมื่อเข้าใจกันดีแล้วอ่ะ ป้าก็มีอะไรจะบอกกับคุณบอมสักอย่างนะ คนเราอ่ะใกล้เกลือกินด่าง คนที่อยู่ใกล้อ่ะ มีคุณค่า แต่กลับมองไม่เห็นค่าของมัน กลับไปหลงชื่นชมยกย่องคนอื่น และมองข้ามคนดีๆที่อยู่ใกล้ตัว ซึ่งเป็นคนที่หวังดีกับเราที่สุด เป็นสามีภรรยากัน คุณเนี่ยต้องให้เกียรติภรรยา เหมือนกับที่ภรรยาของคุณให้เกียรติคุณสิคะ
ครับผมขอโทษครับ ลุง
ขอบคุณนะคะป้า
ลุงครับผมขอโทษลุงนะ ต่อไป ผมจะพาคุณไปงานทุกที่เลย
ค่ะ
ไม่คิดเลยว่าคุณจะสวยขนาดนี้
ขอบคุณค่ะ